ลูกศิษย์แห่สาปแช่งอยากตะบันหน้าเจ้าภาพกฐินหลอกเจ้าอาวาส 6.5 แสนจนเครียดจบชีวิตสลดในวัดข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่ผู้สื่อข่าวรายงานที่สภ.เสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาญาติของเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในอำเภอเสนาพร้อมด้วยกลุ่มชาวบ้านได้เดินทางมาดูหน้าของนายเล็กผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงหลังจากผู้ต้องหาได้ก่อเหตุตีสนิทเจ้าอาวาสขอจองเป็นเจ้าภาพกฐินทำบุญกับวัดออกอุบายให้เจ้าอาวาสยืมเงินญาติโยมกว่า 6.5 แสนบาทแล้วหายตัวไปเจ้าอาวาสเกิดความเครียดก่อเหตุสลดโดยญาติและกลุ่มชาวบ้านได้ตรงเข้าไปที่ห้องคุมขังเพื่อดูหน้านายเล็กพร้อมตะโกนสาปแช่งต่างๆนานาและทวงถามหานาฬิกาตั้งพื้นแบบโบราณของวัดที่หลอกว่าจะเอาไปซ่อมแล้วก็หายเงียบไปนางสาวอรวรรณอายุ 43 ปีชาวบ้านได้นำภาพนาฬิกาตั้งพื้นโบราณของวัดมาเปิดให้ผู้สื่อข่าวดูพร้อมกล่าวว่านาฬิกาโบราณเรือนนี้เป็นของทางวัดได้ถูกผู้ต้องหาหลอกลวงอ้างว่าจะนำไปซ่อมแล้วขาดการติดต่อไปใครที่เก็บเอาไว้ให้เอามาส่งคืนหรือรับซื้อไว้ให้ติดต่อเอามาคืนไม่เช่นนั้นทางวัดจะแจ้งความดำเนินคดีเพราะเป็นสมบัติของทางวัดเป็นทรัพย์สินของวัดด้านนางสุชาดาอายุ 69 ปีพี่สะใภ้ของเจ้าอาวาสได้ไปจุดธูปบอกกล่าวกับรูปหล่อของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่หน้าสภ.เสนาให้ผู้ต้องหายอมรับสารภาพทั้งหมดและขอให้ได้เงินนาฬิกาโบราณของทางวัดกลับคืนมานายเสน่ห์อายุ 48 ปีลูกศิษย์ของเจ้าอาวาสกล่าวว่าขอชื่นชมตำรวจที่ติดตามจับกุมคนร้ายได้รวดเร็วดีใจมากเพราะทราบข่าวว่าจับกุมคนร้ายได้จึงรีบมาดูหน้าคนร้ายอยากจะตะบันหน้ามันเต็มที่นายเสน่ห์บอกอีกว่าอยากให้ผู้ต้องหาไปขอขมาเจ้าอาวาสชาวบ้านลงขันกันออกค่าน้ำมันการเดินทางให้กับผู้เสียหายมาแจ้งความที่เดือดร้อนจากการเป็นผู้ต้องหาแจ้งมาที่วัดได้เลยเพื่อให้เพิ่มโทษผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.เสนาได้เดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อติดตามหานาฬิกาโบราณของทางวัดด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ